สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับผิวขาวใสมาฝากอีกหนึ่งสูตรค่ะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานเลยนะคะ เหมาะสำหรับผิวที่หมองคล้ำกระดำกระด่างผิวเรียบไม่เสมอกัน ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักที่ใช้ก็คือมะขามเปียกนะคะ จะใช้มะขามเปียกสองกำใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานหลายเดือนเลยนะคะ เริ่มจากเราจะนำมะขามเปียกมาแช่น้ำอุ่นก่อนค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมมะขามเปียกเลยนะคะ พอเขาอิ่มน้ำแล้วเนื้อเขาจะฟูขึ้นมาเลยค่ะ แช่น้ำอุ่นไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที มะขามเปียกก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ใช้กันมานานตั้งแต่สมัยโบราณ ในสมัยก่อนเมื่อสาวๆจะออกเรือน ก็จะขัดด้วยมะขามเปียกและขมิ้น ขัดทั้งตัวผิวจะขาวใสเลยค่ะ ตอนนี้เราก็แช่มะขามเปียกจนครบเวลาแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้มือขยำนะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อมะขามหลุดออกมาได้ง่ายค่ะ สำหรับมะขามเปียกมี เอ เอช เอ จากธรรมชาติ ซึ่งเป็นกรดผลไม้อ่อนๆ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น พอเราบีบจนได้เนื้อมะขามแบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะมากรองเอากากออกค่ะ การกรองก็จะช่วยทำให้เนื้อมะขามละเอียดขึ้น ซึ่งเวลาเรานำมาใช้กับผิวหน้าแล้ว จะได้ไม่ระคายเคืองผิวนั่นเองค่ะ พอกรองเสร็จแล้วเราจะนำไปผ่านความร้อนก่อนนะคะ เพื่อจะได้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เนื้อข้นๆของมะขามเปียกแล้วนะคะ นำไปตั้งไฟด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเดือดแบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ ในส่วนของน้ำผึ้งช่วยดูแลผิวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะในน้ำผึ้งมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผิว นอกจากนี้ยังช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ใส่น้ำผึ้งลงไปเคี่ยวผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะบรรจุใส่ขวด ตอนนี้มะขามที่เราเคี่ยวไว้ก็เย็นลงแล้วค่ะ ต่อไปเราจะเก็บใส่ขวดไว้นะคะ การนำไปเคี่ยวเพื่อผ่านความร้อนแบบนี้ก็จะทำให้ยืดอายุของมะขามเปียกได้ค่ะ เก็บได้นานถึงสองเดือนหรือจนกว่าจะใช้หมด ซึ่งเวลาเราจะนำมาใช้ก็สามารถนำมาผสมนมหรือโยเกิร์ต และเราสามารถเพิ่มสมุนไพรลงไปได้ค่ะ อย่างเช่นขมิ้น ว่านนางคำ หรือว่านหางจระเข้ ใส่กระปุกไว้ใช้แบบนี้ก็ควรเก็บใส่ในตู้เย็นนะคะ เวลาเราจะนำมาใช้ก็แบ่งมาใช้ทีละช้อน เพื่อผสมนมหรือสมุนไพรที่เรามี สำหรับวันนี้มีโยเกิร์ตอยู่ เราจะใช้ผสมโยเกิร์ตนะคะ สำหรับโยเกิร์ตหรือนมก็จะมีกรดแลคติกที่จะช่วยทำให้ผิวขาวขึ้น ผิวนุ่มและเรียบเนียนอีกด้วยนะคะ เหมาะมากสำหรับผิวที่โดนแดดมา ผิวที่หมองคล้ำ สูตรนี้ก็จะช่วยฟื้นฟูผิว ให้ผิวกลับมาแข็งแรงและขาวใสเหมือนเดิม คนผสมโยเกิร์ตพอเข้ากันดีแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ ใช้ทาพอกหน้าลำคอและลำตัวได้หมดเลยนะคะ ผสมไว้แล้วแบบนี้ก็สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นได้ค่ะ นำมาใช้ได้อีก สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ ในช่วงแรกผิวที่ขาดการบำรุงก็สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ หรือจะใช้ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ค่ะ ทาทิ้งไว้แบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วไปล้างออก พอล้างออกแล้วก็ทาครีมหรือโลชั่นที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำใช้ดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ